เอาไว้จังได๋ครับอ๋อแต่เฮาเฮ็ด ผสมนี่นะ
บ่ครับบ่ฮอดครับ
บ่ฮอด30 นาที
คันฮอด 30นาทีมันแข็งเกินไปครับ
อ๋อถ้าฮอด30นาทีมันสิแข็งกว่านี้
ครับ
มันสิเฮ็ดยากแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดเอารูปมันไว้ซื่อครับตัวนี้แล้วก็ไปรีดแผ่น รีดให้มันขยายออก
เอามาจุ่มให้ยังก่อนนี่
ตัวนี้เฮ็ดให้หน้ายางมันลื่น บ่ให้มันจับกัน
น้ำผสมน้ำกรดหน่อยนึง
หน่อยนึง เฮ็ดหน้ายางมันลื่น
หน่อยนึงนี่ซ้ำใดครับ
ประมาณจักครึ่งแก้ว
เครื่องแก้วครึ่งแก้ว
แก้วแก้วที่เฮาตวงว่าหั่นบ่
ครับ
เออ
ตัวนี้เราสามารถจุ่มแผ่นนี้ เที่ยนึงนี่อันเข้าผสมเที่ยนึงสิล้างแผ่นตัวนี้ได้4เที่ย แล้วเราก็เปลี่ยนเทป ผสมใหม่ครับ
ที่เทื่อนี่สี่แผ่นบ่
4 มื้อ
สี่มือ
4 มื้อที่เรามาเฮ็ดน่ะ
อ๋อ
เรามาล้างแผ่นเป็น4 มื้อ ออกจากนั้นปุ๊บมันสิอยากมันนั่นกินไอ้น้ำมันสิเน่า
อืม
ถ้าบ่เอาเฮ็ดอีก ส่วนมากบางคนสั่นบ่จุ่มกว่าจะสนอมาท่อนๆไว้สิ บ่เกิน5-6แผ่นแล้วเวลาเรารื้อออกมันสิขาดมันสิดึงกันเบิดเลยครับ
มันติดกันแม่นบ่
ครับมันสิติดกัน
โอ้ โอ้ เฮาจุ่มนี่บ่ให้มันติดกันหม้องนั้น
ครับ บ่ให้ติดกันตอนเราเก็บท่อนครับ